สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่วัด
สาราลอย
ศาลาลอยเนาะ ตรงนี้คือสวยมากทุกคน ตรงนี้จะเป็นกำแพงแบบว่าเป็น ตรงนี้ในวัดศาลาลอย เราไม่ได้เข้ามานานละ เราเพิ่งรู้ว่ามีน้ำตกใช่ไหมคะพี่วินนี่
ใช่ไม่เคยเห็น
น้ำตกสวยมากทุกคน เหมือนเป็นการจำลองมาจากภาพวาดนี้ อ่า เป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นสระที่มีนากินนารีเยอะๆเนาะ
ใช่มีสัตว์ด้วย
อ่ะไหนลองไปดูน้ำตกพาไปดูน้ำตกหน่อย น้ำตกเนาะ
แม่ระวังร่องตรงนี้ด้วยนะ
โอเค อู้คือสวยมากทุกคน สวยมาก คือแบบจำลองธรรมชาติได้สวยมากๆ ลงตัวมากๆ น่านน่ะ ดูดูดูพี่มิน โอ้โห คือสวยมากๆ อ่ะพี่มินไหนพาพี่มินพาไปดูหน่อยค่ะ
เราจะลองขึ้นมาตรงนั้นกัน
เหรอ โอเค พี่มินไม่ลื่นตกเนาะ โอเค ไหนพี่มินไป แค่โอเค โอ้โห สุดยอดเลย สวยมากๆ ร่มเย็นมากทุกคน คือแบบวัดหนองบัวรองเราไม่ได้มีแค่ คือทำบุญก็ครบวงจร คือตรงนี้คือแบบ คือสวยมาก สวยมากอีกจุดหนึ่ง เฮ้ยสวยมากดูดิ คือเย็นเย็น
ตอนแรกว่าหนูจะเคยขึ้นมา
เย็นตาเย็นใจมากเลยเนาะ อ่ะ
แล้วหนูก็เข้าไม่ได้เลย
อ่ะพี่มินมีอะไรฝากบอกให้วัยรุ่นเข้ามาทำบุญเยอะๆหน่อยสิ
ก็ขอให้มาทำบุญกันเยอะๆนะคะก็
ยังไงต่อดี
ไม่ต่อดิ ก็ขอให้มาดูอ่าบรรยากาศที่นี่นะคะก็สวยมากอยากให้มาดูด้วยตัวเองค่ะให้มาทำบุญด้วยอะไรอย่างนี้
โอเค งั้นวันนี้พี่มินจะลาไปละ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ